สบายดีเด้อพี่น้องวันนี้เขาจะมากินตีนไก่ต่าตีนไก่ตาแบบธรรมชาติ์ธรรมศาสตรมาเด้อมาแซ่บๆนะครับโอ,อ้ปหอมๆดลยตีนไก่ต่ากับมะกรั๋วล้วกัน,ก,นกระเทียมเนะาะใบกระเทียมแล้วก,กันมะเขืออมันก็มีเหมือนเด้อพี่น้องมามาเขาแซ่บๆนั่นกันเลยมาเด้อติอ่มข้างในเนาะมาปวดไหนเด้อ มาเลยพี Dad, ่น้องมาแซ่บๆมกันเด้อมาแซ่บแสบมนพี่น้องของสองคนเะสองพี่น้องเด้อพี่น้องแซ่บๆสกินไก่แซ่บๆโอ้กินแบบไงน้องไม่ไดะชิมนานเ่ยัเที่่ ใบกระเทียมเนี่ยคุณใบกระเทียมมันกำมะเกลือแซ่บมันใ่ไหมขับขึ้นมาดิมันมันไม่ใช่ดีขอลูกบิดอะไรนี่เองแค่รัวนี่ส้มนเพระ่าตัวลูกบิดหูอันบิดตรงนั้นเพรย์ไว้เลยเพรย์ดิ้ง มันนไข่อยนคนน่อยิต่เข้าตุ้นอะเน็น่อ้ไฟได้มันพ่นอะมันพ่นมนยังลดไวเลยลดไข่อ่ามันมันพ่นโอขีงอีปานไฟออล้วอโอ้ยตายออาดีเนาะจิบไก่นี่เนะ กระตินเราเขาทวดต้งตัวทงตัวนค่ะกระดงเอเสียยังมันต้มยงางันปวดมันเรองคอหนิไ่เท่านกหนึเจ๊กัน่อว่าง่นหนึ่งทวนมันมีอะนะพวกันนั้นนี่เนีะพวกันน่ะในคาเจ้าอยากเราขายอยากขึ้นเมืองกันอ่ะพวกันมองรสงอยู่นมัาจะเสลวงตุ้นบองคนกบเจ้ออกมาขายมันมาช่มกินกับใครอยู่ไอห้องดกนตนี้นกินไม่ได้นาะกินตัมงนี้เขาวากินแล้วจะกินเดียวขึ้นเด้อพรือเ่า ไปกินเบียร์เล่าคืนเด้อมากินหมูซุ ण, ้มเซลกันแต่มากินมาไม่ไ huh. okay, uh ่ไ huh. ม uh, uh, ่ไ่่ากินมาเจ็บอีกนะเอมันต้องกินแน่เจ้าปม็นบุดีเ้ามาต้มยินกระเป๋าเกระเป๋าก็ก็พวแฮงกกาไ่กันต่ในมต็มเตอหสาวกินหนึ่งอืมตเออแต่ธรรมแต่ว่าเฮานี้มันมันบุดีนอใหญ่มาสวบุดีมันาวเจกินไหม

<laughs> Nhìn nhá xuống. Nó sẽ là con gì nữa. Có sắp luôn. Đi xuống ăn đi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì 累死了，休息休息啊！你带个兜呗，快点。 ขวดแก้วกินขว

做这个。嗯。嗯。